สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่รายการ PONYTHSHOP Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้พี่ไบค์ก็ทำตามสัญญาแล้วนะฮะที่ว่าจะมารีวิวนะฮะ Monster High รุ่น Boo York Boo York นะครับที่คราวที่แล้วนะครับพี่ไบค์เคยรีวิวตัวที่มันเป็นลูกของตัวผีเสื้อกลางคืนใช่ไหมแล้วก็มีตัว LED ลูกของ robot แล้วก็มีตัวลูกของราชาหนูนะครับซึ่งวันนี้พี่ก็มีมาให้ดูอีก5 เซตด้วยกันนะครับ5เซต6ตัวนะครับมาเริ่มจากพวกตัวเล็กๆกันก่อนดีกว่านะฮะพวกตัวกล่องเล็กก็จะมีทั้งหมด3ตัวนะครับจะมีโอเปเรต้านะครับมีแดคิลอร่าแล้วก็มีตัวคลอดีนนะครับเริ่มจากอะไรก่อนดีเอาคลอดีนก่อนแล้วกันเนาะ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีใส่แว่นมานี่สีเหลืองจะออกแบบว่าเป็นคริสตัลคริสตัลหน่อยเนาะ นี่แบบนี้เลยแล้วก็อันนี้ makeup นะครับสีม่วง ทรงผมก็สวยมากเลยนะผมก็เป็นสีปกติของคลอดีนนะครับก็คือเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แซมด้วยสีม่วง นี่ตัวกระเป๋าก็ออกคริสตัลเหมือนกันนะครับชุดอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแวบๆนะครับชุดพวกนี้ไม่แนะนำให้ไปซักนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มัน ลุ่ยมันไม่ใช่เชิงลุ่ยหมายถึงแบบไอ้สีที่มันเป็นแวบๆมันจะลอกออก นี่รองเท้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ สวยมากนี่ดูแบบดูแซ่บมากนี่โอเค มาดูตัวต่อไปก็คือตัวนี้เลยดีกว่า โอเปเรต้านะฮะซึ่งโอเปเรต้าก็ไปเหมือนกันไปบูยอกกับตัวครีโอเหมือนกันนะครับ นี่ แว่นตาเป็นแบบนี้แว่นตาสวยนะดูตรงนี้สินะเป็นคริสตัลแล้วก็ตัว makeup นะครับก็จะเป็นแบบสีมุกมุกสีเงินเหมือนคล้ายๆกับ wave หนึ่งนะปากสีแดงเขา makeup คล้ายๆกับ wave หนึ่งนะตัวเนี้ย นี่มีลายที่หน้าแบบนี้เนาะผมก็เป็นมัดสูงขึ้นไปนะครับแบบนี้ อุ้ยกระเป๋าสวยอะกระเป๋าแบบน่ารักดูสิ นี่เสื้อก็เป็นแวบๆเหมือนกันเนาะนี่กระโปรงนะครับ เป็นกระโปรงรองเท้าก็เป็นโมนใหม่เหมือนกันนี่เป็นคริสตัลสีม่วง สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคมาถึงกล่องเล็กตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับนั่นก็คือตัว Draculaura อุ้ยจะหล่น นี่เลยตัว Draculaura ชวิงนี่ใส่แว่นเหมือนกันแต่แว่นนางแบบ แว่นนางดูแบบเล็กๆอะ <laughs> แว่นนางดูแบบเป็นแบบเป็นแว่นเหมือนแว่นนักแว่นเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะแล้วก็ตัว อายไลเนอร์นะครับจะเป็นสีออกขาวๆเทาๆปากสีชมพูน่ารักมาก น่ารักจริงๆดูสิ นี่ ตัวชุดก็จะเป็นเลื่อมๆตรงนี้นะครับกับตรงนี้ออกเป็น metallic อะไรนั่นเองก็คือมันเป็นสีธีมของ เรื่องบูยอร์กอ่ะ เหมือนพวกนู้นที่ว่าเห็นไหมพวกเครื่องประดับอะไรมันก็จะเป็น metallic มันจะเป็นแวบๆมันจะแบบดู modern อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ นี่กระเป๋าเป็นรูปปากนะ จุ๊บจุ๊บใช่ไหมใช่เป็นรูปปากแล้วก็แบบมีคงความเป็นแดคิโลล่านิดๆดูเหมือนเป็นค้างคาวปีกค้างคาวด้วยแล้วก็มีแบบเหมือนที่ห้อยๆเป็นรูปหัวใจอะเล็กๆเล็กๆเลย นี่รองเท้าเป็นสีออกเทาขาวนะครับอุ้ยสวยมากเป็นปีกค้างคาวแต่แบบเป็นแบบคริสตัล นี่แบบนี้เลย นี่เลย มาน่ารักมากๆโอเคมาถึงตัวเด็ดตัวแซ่บตัวปังตัวแบบ สุดๆของแบบรุ่นนี้เลยนะฮะนั่นก็คือ2ตัวนี้2เซตนี้3ตัวนะ อะไรก่อนดีนี้ก่อนดีกว่านะฮะจุดเริ่มต้นที่พาทุกคนมายังบูยอร์กนะครับนั่นก็คือตัวครีโอนะครับก็คือเขาจะมาพี่ใบก็ยังรอดูนะว่ามันจะเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะแต่เหมือนเขาจะมาตามหาฝัน ของตัวแคตตี้นะนี่ยังเหลือตัวแคตตี้ที่ยังไม่ได้มาเดี๋ยวถ้าได้มาจะรีบนำมารีวิวเนาะก็พอเขาเข้ามาก็คือเหมือนกับคุณพ่อเนี่ยสามารถมีบัตรเชิญเข้ามาในบูยอร์กได้หมดเลยนะเหมือนเขาจะมา ดูละครเวทีอะไรกันประมาณนี้ก็เลยเข้ามาในเมืองนั่นเองนะครับ นี่รุ่นนี้บอกเลยว่าผมคลีโอเป๊ะมากคือแบบไม่เคยมีผมคลีโอที่จิ้มมาแบบนี้ก็คือจิ้มมาเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนี่แล้วก็มีแซมสีดำเล็กๆเล็กๆเท่านั้นนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ไอ้ที่แบบเป็นประดับเนี่ยสวยมากนะครับเป็นแบบชุดแล้วก็มีเหมือนไขว้ๆเป็นสีทองซึ่งมันออกเป็นแบบแวบๆเป็น metallic เหมือนกันแล้วก็จะเป็นผ้าชีฟองซึ่งก็แบบว่าพาดด้วยไอ้พวกผ้าพวกเนี้ยแต่เป็น paint นะเป็น paint แวบๆเหมือนกันนี่ดูลาย paint ที่หน้าคือสวยมาก นี่แล้วก็มีที่คาดผมนะเป็นแบบรูปนก เป็น metallic เหมือนกันนะครับนี่ รองเท้าเป็นแบบนี้โอ้โหสวยสุดๆนี่ตัวดูสก็หล่อมากแว่นของดูสคือเก๋มากเป็น metallic เหมือนกัน เป็นใส่เสื้อแบบ เสื้อสเวตเตอร์เนาะแล้วก็มีเชิ้ตข้างในนะครับ นี่แล้วก็เป็นดูสแบบผมแบบเรียบไปข้างๆด้วยปกติจะเป็นงูตั้งใช่ไหมนอกจากรุ่นนี้ก็จะมีรุ่นของ Dawn of the Dance นะครับที่ทำมาเป็นผมเรียบแบบนี้อันนี้ก็ทำมาเป็นผมเรียบเหมือนกันแน่ นี่เป๊ะปังเป๊ะปังเวอร์วังอลังการมาก อันนี้รองเท้าของดูสนะคะเป็นแบบนี้ โอเคเรามาถึงตัวที่ปังที่สุดที่แบบ น้องๆอยากจะได้กันมากที่สุด เพราะว่ารุ่นแรกมันแพงแสนแพงแล้วก็หายากมากๆนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยนี่เนเฟรานั่นเองนะฮะเนเฟราก็คือพี่สาวของตัวครีโอนะครับ เนเฟรา the Nine Daughter of the Mummy นี่ ตัวนี้รู้สึกว่านางจะออกมาเป็นตัวแบบตัวร้ายตัวแบบแกล้งทุกๆคนนะเพราะว่านางถือไอ้เนี้ย ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรนะมันอาจจะเป็นแบบว่าพวกถ้าดูตามซีรีส์ เนเฟร่าเนี่ยมันจะชอบมีเครื่องรางที่เอาออกมาแกล้งพวกคีโอใช่ไหมอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เอาไว้แกล้งเพื่อนนะแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์เราก็ต้องรอดูเนี่ยเห็นไหมตัว DVD ตัวนี้เนาะอ๋อเดี๋ยวก็คงออกมานะครับซึ่งจำหน่ายโดย Catalyst อ๋อ โอเคเรามาดูตัวเนเฟร่าเลยดีกว่านี่ที่คาดผมจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ makeup เป็นแบบนี้มีแบบม้วนๆด้วยปากสีนี้นี่สวยมากคืออันนี้อายไลเนอร์เขาจะมี2สีนะระหว่างสีเขียวกับสีทองนะครับแล้วก็ ตัวโครงชุดเนี่ยก็จะเป็นแบบ metallic สีทองนะครับ มือนะครับเหมือนแบบพันผ้าเป็นสีเขียวมาก็เลยแบบลงเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่ถอนไม่ได้นะก็คือเป็นสีตามนี้เลยนี่ อันนี้กระโปรงเป็นแบบนี้ นี่แล้วก็มีผ้าลุยๆออกมาด้วยใช่ไหม ลุยๆออกมาตรง เนี่ยตรงกลางมันสีดำเนาะ รองเท้าก็สวยรองเท้าคล้ายๆกับครีโอเหมือนกันนะฮะแต่ว่าส้นไม่เหมือนกันแต่ว่าตรงยาวๆขึ้นมาเหมือนกันแบบนี้ นี่ เรียกได้ว่าสวยแบบสุดๆไปเลยนะฮะก็สำหรับน้องๆนะครับที่แบบว่า หารุ่นหนึ่งไม่ได้ก็นี่เลยต้องรีบคว้าเอาไว้นะเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันแพงแล้วมันไม่แบบมีรุ่นไหนที่ผลิตออกมาอีกนะเดี๋ยวมันจะหาไม่ได้เนาะโอเคไว้เดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้านะครับน้องๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ